สวัสดีครับ ป๊อปจากตงฉิน Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องอะไรแปลกๆ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน เป็นเรื่องที่ ได้ส่งมาในทางอีเมลนะครับแล้วก็เหมือนเดิม ผมจะเอาตัวผมไปแทนเป็นบุคคลที่ 1 แล้วเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ย ผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วกด Subscribe ให้ช่องตงฉินด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ผมเนี่ยได้อยู่กับเพื่อนคนหนึ่งใน ห้องเช่าห้องหนึ่งที่เราได้เช่าอยู่ด้วยกันนะครับ เราสองคนเนี่ยก็ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศปกติ เหมือนคนทั่วๆไปกันเลย ตัวผมมาเป็น Interior Designer ครับ ส่วนเพื่อนผมเนี่ยก็เป็น พนักงานประจำในบริษัทบริษัทหนึ่ง เราสองคน เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมหาลัยครับ แล้วก็บังเอิญมาได้งานที่ใกล้ๆกันก็เลยตกลงที่จะแชร์ค่าห้องแล้วก็อยู่ด้วยกันที่นี่ แล้วเราสองคนเนี่ยก็มี งานอดิเรกแปลกๆที่ คนอื่นไม่ค่อยจะแบบ enjoy กับมันนะไองานอดิเรกนั้นก็คือเราสองคนเนี่ยชอบไปทัวร์บ้านร้างสถานที่เฮี้ยนๆต่างๆในบางครั้งที่มี long weekend หรือว่าวันหยุดยาวเนี่ยเราก็จะไปทัวร์ ตามสถานที่เฮี้ยนๆต่างจังหวัด ใน วันธรรมดาหรือว่าวันหยุดธรรมดาที่แบบไม่ได้ยาวมากเราก็ทัวร์สถานที่เฮี้ยนๆในกรุงเทพ บางที่บางแห่งเนี่ยเราไปมากกว่า1ครั้งครับเราชอบความรู้สึกตื่นเต้นตอนที่เราไปทัวร์สถานที่พวกนี้กัน แต่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่มหาลัยเลยเนี่ยเราไม่เคยที่จะ เจออะไรในสถานที่พวกนี้เลย จะเรียกว่าผมกับเพื่อนน่ะ มีเซนส์ที่ต่ำมากๆเลยก็ได้ แล้ววันหนึ่งครับ ในขณะที่ เพื่อนในมหาลัย จัดงานปาร์ตี้รวมตัวกัน เราสองคนก็ไปร่วมงานปาร์ตี้นี้ด้วย ไองานปาร์ตี้นี่ก็เหมือนปาร์ตี้รวมรุ่นทั่วๆไปนะครับ ก็คือถามไถ่สารทุกข์สุขดิบร้องคาราโอเกะกินเหล้าอะไรพวกนี้กัน จนงานมันล่วงเลยไปจนถึงแบบประมาณ 4-5 ทุ่มแล้ว ทุกคนก็เริ่มอยู่ในสภาวะที่แบบกึ่มๆเฮฮากัน แล้วอยู่ดีๆก็มีคนวกมาเรื่อง สิ่งลี้ลับ ไม่รู้ว่า topic เนี้ยมันเกิดขึ้นในวงมาได้ยังไงเว้ย แต่อยู่ดีๆอ่ะก็มีคนเล่าเรื่องผีของเขาที่เขาเจอนั่นนี่มาเจอนั่นนี่มาเจอนั่นนี่มา แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับจำได้ว่าผมกับไอ้เพื่อนที่เช่าห้องด้วยกันเนี่ย ชอบไปทัวร์ตามบ้านร้างบ้านผีสิง แล้วก็เริ่มถามว่าเอ้ยเคยเจออะไรบ้างหรือเปล่าพวกผมก็ ตอบไปตามความจริงอะนะว่าไอ้เชี่ยไปมาจะ100กว่าที่แล้วอะแต่ไม่เคยเจอไม่เคยแม้แต่จะเฉียด กับคำที่ว่าลี้ลับหรือว่าหลอนนะ ไปเวลาผมกับเพื่อนเนี่ยไปเดินทัวร์บ้านร้างอะไรพวกเนี้ย มันก็คือเดินเข้าไปในบ้านที่ไม่มีคนอยู่แล้วก็รกสกปรก อะไรแบบเนี้ยแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลย บางบ้านที่เราไปเป็นบ้านที่เกิดเหตุฆาตกรรมก็จะเห็นคราบเลือดบ้าง จะเห็นร่องรอยการ ก่อคดีบ้างแต่ก็คือ ไม่มีอะไรมากไปกว่าสิ่งที่ตาเราเห็น พอ ทั้งกลุ่มได้ยินแบบเนี้ยมันก็แบบ แอบรู้สึกผิดหวังนิดนึงว่าเอ้ย นึกว่าไอ้คนบ้าความลี้ลับสองคนเนี่ย จะมีเรื่องราวอะไรแบบ ตื่นตาตื่นใจมาเล่าให้ฟังก็เริ่มที่จะเปลี่ยนผู้เล่าไปเป็นคนอื่น แต่อยู่ดีๆเนี่ยไอ้ขณะที่กำลังจะเปลี่ยนไปให้อีกคนหนึ่งเล่า มีเพื่อนคนหนึ่งครับในกลุ่ม พูดอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาว่า มึง กูรู้จักบ้านอยู่หลังหนึ่งในหมู่บ้านกูที่เกิดเหตุฆาตกรรม แต่ไม่ได้ออกข่าวพวกมึงสนใจจะไปไหม พวกผมสองคนพอได้ยินแบบนั้นเว้ย ตาเราก็ลุกวาวเลยเว้ยแบบ มันคือที่ไหนอะไรยังไงเราเคยไปหรือเปล่า ถามไถ่ไปถามไถ่มาก็คือไอสถานที่เนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งที่เพิ่งเกิดเหตุฆาตกรรมมา ไม่นานมานี้ ประมาณแบบ 6-7 เดือน แต่พวกผมก็มีความที่แบบ คิดว่า เอ้ยเราจะเข้าไปได้เหรอวะบ้านมันเพิ่งร้างมาแบบหยกๆอ่ะ มันจะง่ายต่อการเข้าไปหรือเปล่า ผมต้องบอกก่อนตรงนี้นะครับว่าการเข้าบ้านร้างการเข้าบ้านสถานที่รกร้างอะไรพวกเนี้ย ผิดกฎหมายนะครับก็คือ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเป็นอย่างยิ่ง แต่ ก็นั่นแหละครับมันเหรียญมันมีสองด้านนะมันพูดยากเรื่องอะไรแบบนี้ไอ้เพื่อนคนที่นำเสนอสถานที่ก็บอกมาว่า ตัวมันน่ะรู้จักกับเจ้าของบ้าน แล้วไอ้คนที่ถูกฆาตกรรมในบ้านน่ะ ไม่ใช่ เจ้าของบ้านคือเป็นคนที่มาเช่าบ้านหลังนี้อยู่แล้วเกิดเหตุคดีฆาตกรรมกันในบ้านตัวบ้านเองเนี่ยอยู่ในระหว่าง การหาผู้เช่าใหม่แต่ด้วยความเผือกของคนไทยนะครับ ไอ้ข่าวคราวคดีฆาตกรรมในบ้านหลังเนี้ยมันก็โดนแผ่เป็นขยายในวงกว้างในละแวกนั้นไม่ว่าใครจะมาดูบ้านหลังนี้เขาก็จะมักแบบไปถามคนรอบๆไปถามร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างงี้ว่าประวัติบ้านหลังนี้เป็นยังไงสังคมของหมู่บ้านเนี้ยเป็นยังไงแล้วก็จะ ไอ้พวกร้านโชห่วยพวกคนแถวๆนั้นก็จะบอกว่าเอ้ยบ้านหลังนี้เคย เกิดเหตุคดีฆาตกรรมนะมันก็ทำให้ยากต่อการหาผู้เช่าอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าผมกับเพื่อนเข้าไปติดต่อในเชิงที่แบบว่า ขอเช่าบ้านสักวันหนึ่งอะเข้าไป สำรวจอะไรเงี้ยเขาอาจจะยอมก็ได้ผมกับไอ้เพื่อนที่เช่าห้องด้วยกันเนี่ยก็มองหน้ากันเว้ย แล้วก็อะ ถ้าค่าใช้จ่ายมันไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้น มันก็น่าลองดูถูกไหมผมก็หันไปพยักหน้ากับ ไอ้คนที่ เสนอบ้านหลังนี้ขึ้นมาแล้วงานเลี้ยงก็ดำเนินต่อไปครับ ไม่นานหลังจากนั้นประมาณ1อาทิตย์ครับ ไอ้เพื่อนคนนั้นก็โทรมาหาผมแล้วก็บอกว่าเจ้าของบ้านยินยอม เพราะว่าตัวบ้านเนี่ยมันไม่มีใครเช่ามานานแล้วถูกไหม เขายินยอมที่จะให้เราเช่าในระยะเวลา1อาทิตย์ เป็นมูลค่าเงินประมาณ 2,000 บาท ผมกับไอ้เพื่อนที่เช่าห้องอยู่เนี่ยก็ เฮ้ยเอาว่ะ คือปกติเวลาเราไปทัวร์บ้านร้างบ้านผีสิงอะไรพวกเนี้ย มันมักจะแบบ คืนเดียวไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันอาจจะเลยทำให้เราแบบไม่ค่อยได้เจอสิ่งลี้ลับอะไรอย่างงี้แต่เนี่ยเรามีโอกาสตั้ง1อาทิตย์ที่จะไปอยู่ในบ้านหลังนี้ ก็เลยอะรีบตกลงปลงใจแล้วก็นัดติดต่อคุยกับเจ้าของบ้านไม่กี่วันครับ เราก็ได้ไปเจอเจ้าของบ้านแล้วก็ พูดคุยสอบถามแล้วก็ทำการแบบเซ็นสัญญาเช่าบ้านหลังเนี้ย ระยะเวลา1อาทิตย์ในมูลค่าเงิน 2,000 บาท ก็โอเค คือผมขออธิบายตัวบ้านก่อน ตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวครับที่มีพื้นที่ไม่ได้มากมายอะไรนัก ประมาณ 40-50 ตารางวาตัวบ้านเนี่ยมี2ชั้นแล้วก็ ดูอบอุ่นดีอะ แล้วเราก็ได้ข้อมูลมาว่า ไอ้คนที่ถูกฆาตกรรมในบ้านหลังเนี้ยจริงๆแล้วเป็นครอบครัวของชาวต่างชาติที่เหมือนมาพักร้อนระยะยาวในเมืองไทยแล้วก็เช่าบ้านหลังนี้อยู่เว้ย แต่มันเกิดเหตุว่ามีโจร เข้ามาในบ้านแล้วก็ปล้น ฆ่าชิงทรัพย์ ผมกับเพื่อนก็ตัดสินใจว่าเอ้ย เอาว่ะแม่งน่าลองว่ะแต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ยผมกับเพื่อนก็เตรียมตัวแบบรีเสิร์ชแบบ วิธีเรียกผีวิธี ทำให้เห็นผีต่างๆมาจากอินเทอร์เน็ตเว้ยคือเป็นอะไรที่แบบคนทั่วไปนะทำนั่นแหละแล้วก็เพื่อเตรียมพร้อมที่จะแบบทำพิธีพวกเราเนี่ย ในเวลา1อาทิตย์ที่เราได้อยู่บ้านหลังนี้เว้ย แล้วก็มาถึงวันที่เราเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้พอเดินเข้าไปในตัวบ้านน่ะ คือ มันแปลกๆอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ไอ้บ้านร้างไอ้สถานที่รกร้างที่ผมกับเพื่อนได้ไปมาตลอด มันจะมีความอึมครึมมันจะมีความแบบ หดหู่ แปลกๆแต่ไอ้ตัวบ้านหลังเนี้ย มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นเว้ย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวเจ้าของบ้านเนี่ยได้ขอ เข้ามาทำความสะอาดก่อนที่จะให้พวกเราย้ายเข้ามาอะไรประมาณนี้นั่นคือความแปลกที่1ความแปลกที่2อยู่ที่ห้องนอนชั้น2ครับ คือเราก็พอรู้ว่าห้องนอนชั้น2เนี่ยเป็นจุดที่มีคนตาย2คนก็คือ1คือลูกของ ครอบครัวนี้แล้วก็ตัวภรรยาเองที่โดนฆ่าตายในห้องนี้นะครับไอ้ห้องเนี้ย มันให้ความรู้สึกที่ หนักแปลกๆคือตัวบ้านทั้งหลัง หรือแม้กระทั่งห้องไอ้ข้างล่างที่ตัวสามีอะ โดนฆ่าตายอะ มันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเว้ยมันรู้สึกเหมือนบ้านปกติ อาจจะดีกว่าบ้านปกติด้วยซ้ำความรู้สึกที่เราเดินเข้าไปในบ้านอะนะ แต่ไอ้ห้องนอนชั้น2เนี่ยแม่งรู้สึกแบบ โอ้ทำไมวะทำไมแม่งแบบ อึดอัดอะไรขนาดนี้ อะแต่ผมก็คิดกับตัวเองว่าเฮ้ยหรือว่าเรารู้ประวัติบ้านหลังนี้มาก่อนเราเลย มีความรู้สึกเป็นคิดไปเองหรือเปล่า เราก็โอเค แต่ ไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันก็ทำให้เราแบบ happy อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเฮ้ย มันอาจจะเจอในรอบนี้ก็ได้ว่ะมันอาจจะเห็น อาจจะ เจอกับสิ่งลี้ลับอะไรในรอบนี้ก็ได้เว้ย ผมกับเพื่อนก็ เริ่มเลยครับจัดแจงข้าวของนู่นนี่นั่นอะไรให้เสร็จแล้วเราก็อยู่บ้านหลังนี้ไป มาวันที่1เราก็เริ่มเล่นผีถ้วยแก้วกันทำพิธีกรรมต่างๆที่เรา search หาในอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่เจออะไรเว้ย วันที่2ก็แล้ววันที่3ก็แล้วจนครบ1อาทิตย์อะ เราก็ไม่มี แม้แต่จะแบบ เฉียดคำว่าสิ่งลี้ลับเลยเว้ย จนแม่งแบบ อะอาจจะเป็นเพราะเรา2คนก็ได้ที่ไม่ได้ทำให้เจออะไรพวกเนี้ยแล้วก็กลับไปด้วยความผิดหวัง พอเรากลับมาอยู่ห้องเช่าเราปกติเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตตามปกติเรื่อยเรื่อยเปื่อยก็คือ ชีวิตธรรมดาทั่วไปเว้ยไปทำงานกลับมานอนนู่นนี่นั่นเสร็จแต่พอผ่านไปประมาณสัก3-4วันผมเริ่มสังเกตอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นกับตัวเพื่อนผมเพื่อนผมเริ่มมีอาการแบบ ซึมๆเริ่มมีอาการแบบ จากปกติเป็นคนที่เฮ้ยเฮฮาร่าเริงแล้วแบบ คุยเล่นตลอดเวลา แต่ ระยะเวลา2-3วันหลังจากกลับมาจากบ้านหลังนั้นน่ะ มันดูซึมเศร้ามันดูเชื่องมันดูแบบ บอกไม่ถูกคือ มันไม่เหมือนตัวมันแต่ก่อน ไอ้ด้วยความเป็นห่วงว่าเออเพื่อนเครียดอะไรหรือเปล่างานหนักนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่าเราก็ถามมันแต่ มันก็ปฏิเสธที่จะบอกอะไรทั้งนั้น ผมก็อาๆปล่อยไปมันอาจจะมีแบบเหตุผลส่วนตัวที่ อ่า ที่ไม่บอกผมก็ได้ คืนนั้นน่ะครับ ไอ้ตัวเพื่อนผมเนี่ย ก็ออกไปกิน ข้าวกับตัวแฟนมันเว้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่เออมันทำกันบ่อยๆผมก็รู้แล้วว่าเฮ้ยคืนนี้มันกลับดึกแน่เพราะว่ามันอาจจะไปนั่งเล่นต่อที่บ้านแฟนมันนู่นนี่นั่นอาจหรืออาจจะค้างที่บ้านแฟนมันต่อเลยก็ได้ ผมก็จัดแจงครับ ทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วผมก็ขึ้นไปนอน พอนอนได้ไปสักพักเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมีคนเดินเข้าห้องมานะแล้วก็มีคนมานอนข้างๆในใจผมก็รู้แล้วว่าเอ้ยเพื่อนอะมันคงกลับมาจากบ้านแฟนแล้วแหละแล้วก็กลับมานอนที่นี่ผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมัน แต่พอนอนไปเรื่อยๆครับ มัน ผมรู้สึกว่ามันมีอะมือหนึ่งเว้ย เข้ามาจับที่เอวผมแล้วก็ค่อยๆไหลค่อยๆไหลแบบ เหมือนอารมณ์แบบคนกอดจากข้างหลังอะ ผมก็สะดุ้งสิเว้ยว่าแบบไอ้เหี้ยผู้ชาย2คนอยู่กันมาตั้งนานมึงไม่เคยที่จะแบบ กอดอะไรกูแบบเนี้ยอยู่ดีๆมึงเกิดพิศวาสอะไรที่จะแบบมากอดกูวันนี้วะผมก็รีบสะดุ้งแล้วก็หันไปหามันเว้ยแต่ภาพที่ปรากฏต่อสายตาผมคือ เตียงที่โล่งๆไม่มีใครเลยแต่จุดสังเกตจุดหนึ่งครับ คือเตียงเนี้ย มีรอยยุบคนนอนอยู่ ผมก็อะคิดในใจแล้วว่าเฮ้ยเพื่อนแม่งคงแบบกวนตีนอะ มากอดผมแล้วก็รีบเด้ง ลงไปข้างๆแล้วไปแอบข้างๆเตียงเข้าใจเปล่า ผมก็ คลานไปดูข้างๆเตียงเว้ย แต่ก็ไม่เจออะไรอยู่ดี อะ ผมก็คิดว่าไอ้แม่งมึงต้องรีบแอบ มึงต้องรีบไปแอบที่ไหนแน่ๆเลยเว้ย ผมก็ลุกไปเปิดไฟในห้อง ในห้องว่างเปล่า ไม่มีใครเลย อะแล้วผมก็เดินไปดูที่ห้องน้ำต่อ เปิดไฟเปิดประตูห้องน้ำเสร็จปุ๊บ ก็ไม่มีใครในห้องน้ำเลยเว้ย ผมก็แบบคิดในใจว่าแบบ เฮ้ยหรือว่าเราคิดไปเองวะหรือว่า เราเหนื่อยเราทำงานมาเหนื่อยจนแบบมันหลอนไปเองวะ ก็อะไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ปิดไฟขึ้นไปนอนบนเตียงต่อผมก็นอนไปได้อีกสักพักหนึ่งเว้ย แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับมี ความรู้สึกว่ามีคนเดินเข้าห้องมา มีคนมานอน ข้างๆเรา ไอ้ด้วยความที่เมื่อกี้เราเพิ่งเจออะไรแบบนั้นน่ะเราก็เลยมีความคิดที่ว่าเฮ้ยมึงหันไปดู เลยดีกว่าว่าใช่เพื่อนมึงหรือเปล่า ผมก็ลืมตาของผมครับแล้วก็ ค่อยๆพลิกไปดู แล้วก็เหมือนเดิมครับผมไม่เจอ ใคร นอนข้างๆผมเลย ไอ้ความรู้สึกตอนนั้นน่ะ มันเป็นทั้งความกลัว ความดีใจว่าแบบ ไอ้เชี่ย กูได้เจออะไรแบบนี้สักทีว่ะว่าแบบ สักทีว่ะ อะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วแบบเก็บความตื่นเต้นนี้ไว้แล้วก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนกลับมาผมต้องเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง ผมก็หันไปทางเดิมครับเพราะผมเป็นคนนอน ติดนอนตะแคงขวาเนาะผมก็พลิกกลับไปนอนท่าเดิมแล้วก็ หลับตานอนต่อ แต่พอหลับตาไปได้สักพักหนึ่งครับผมกลับ รู้สึกแบบ นอนไม่หลับแล้วมันอึดอัดมันร้อนแปลกๆผมก็เลยลืมตาขึ้นมาหยิบรีโมทแอร์ครับแล้วก็ดูที่รีโมทแอร์ คือแอร์ก็เปิดทุกอย่างปกติแต่ทำไมมันรู้สึกแบบร้อนๆอึดอัดแบบนี้วะ ผมก็ลุกขึ้นจากเตียงครับแล้วก็ จะเดินไปเปิดไฟแล้วไปเช็คที่แอร์ ไอ้จังหวะที่ผมลุกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ไปเปิดไฟปั๊กเนี่ยไฟติดปุ๊บ ผมเพิ่งมารู้สึกตัวว่าผมอะ ไม่ได้อยู่ในห้องคนเดียวเว้ย ไอ้ตรงหางตาของผมอะ มันมีเงา คน3คน ยืนอยู่ตรงปลายเตียงอะ คือไอ้จังหวะนั้นคือแบบ ตื่นเต้นน่ะมัน จะเรียกว่าโรคจิตก็ได้นะที่แบบเจออะไรแบบนี้แล้วชอบอะ มันตื่นเต้นมันแบบ อยากรู้อยากเห็นไปหมด ผมก็รีบหันขวับไปครับแต่พอผมหันไปอะไอ้เงาที่เราเห็นหางตาเมื่อกี้ มันหายวับไปเลยเว้ย อะ จังหวะนั้นก็คือ ผมเริ่มแล้วผมเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยมันมี วิธีไหนเปล่าวะที่เราจะเห็นเขาได้ ถ้าเขาอยู่ในห้องนี้จริงๆอะเราจะทำอะไรได้ วิธีแรกที่ผมคิดขึ้นมาได้คือ มองลอดใต้หว่างขา ผมก็ไม่รีรอเลยครับ รีบเดินขึ้นเตียงอะเพื่อจะให้เห็นสูงๆเข้าใจเปล่าผมเดินขึ้นไปบนเตียงแล้วแบบแหกขาแล้วก็รีบก้มมองลอดใต้หว่างขาเลยเว้ย แต่ไอ้จังหวะที่ผมก้มไปมองเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเว้ย ผมก็ต้องผิดหวังอีกครั้งหนึ่ง อะเราก็ยืนก้มมองลอดหว่างขาเราอยู่สักพักหนึ่งอะ จนแน่ใจแล้วว่าเฮ้ยเราไม่เห็นอะไรจริงๆแล้วอะ ผมก็เงยหน้าขึ้นมาครับ แต่ไอ้จังหวะที่ผมเงยหน้าขึ้นมาเนี่ย มันมีใบหน้าใบหน้าหนึ่งเว้ย เป็นใบหน้าของเพื่อนผมที่อยู่ในห้องนอนที่เช่าห้องอยู่ด้วยกันเนี่ย ประกบหน้าผมอยู่อย่างงี้ ผมก็ ตกใจเว้ยว่าแบบ อะไรวะ แล้วก็รีบถามมันว่าเฮ้ย มึงกลับมาเมื่อไหร่ทำไมกู ไม่รู้เรื่องเลยวะ แต่ไอ้เพื่อนผมอะก็ยืนจ้องหน้าผมแบบ เงียบๆแล้วก็ ไม่ได้พูดอะไรเว้ย ผมก็งงดิวะว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆมึงเป็นงี้วะ แล้วก็ถามมันเหมือนเดิมว่ามึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร แล้วอยู่ดีๆอะมันก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาเว้ยเป็นโทรศัพท์ของผม ผมก็อะละสายตาจากไอ้เพื่อนคนเนี้ยที่แม่งมายืนแกล้งเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดินไปรับโทรศัพท์ แต่พอผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มันกลับกลายเป็นว่าเป็นเบอร์โทรของ มันเป็นเบอร์โทรของเพื่อนผมเนี่ยแหละโทรเข้ามือถือผมมา ไอ้ด้วยความที่แบบงงว่าเอ้ยมึงอยู่ห้องเดียวกับกูอะมึงอยู่ข้างๆกูทำไมมึงต้องโทรหากูวะ ผมก็ตะโกนถามเว้ยว่าแบบไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรมึงมีอะไรก็คุยกันดิวะทำไมมึงต้องโทรมาเว้ยแล้วก็หันไปหามันแต่ปรากฏว่า มันไม่อยู่ตรงนั้นแล้วอะ งงไหม อะ ผมก็แบบยืนงงอยู่แป๊บนึงเว้ย แล้วมือถือก็ยังสั่นยังดังอยู่นะ ผมก็กดรับ ไอ้ปลายสายเนี่ย ไม่ใช่เสียงของเพื่อนผมเว้ย แต่เป็นเสียงของ ผู้ชายคนหนึ่งอารมณ์แบบเสียงวัยรุ่นวัยรุ่นน่ะโทรมาถามว่าผมชื่อนี้เป็นเพื่อนของคนชื่อนี้ใช่หรือไม่ ผมก็บอกว่าใช่ครับนั่นเพื่อนผมเองทำไมเหรอเกิดอะไรขึ้น ปลายสายเขาก็บอกมาว่า รบกวนมาที่บ้านหลังนี้หน่อยได้ไหมครับพอดีว่า เกิดเหตุนิดหน่อยกับเพื่อนของคุณ แล้วพอไอ้ปลายสายพูดมาว่าบ้านหลังเนี้ยคือผมจำได้เลยว่าแม่งคือบ้านที่ผมเพิ่งไปเช่าอยู่1อาทิตย์ไอ้บ้านที่เกิดเหตุคดีฆาตกรรมเนี่ยแหละ ผมก็ตกใจว่าเอ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นแต่ปลายสายก็เพียงแค่บอกว่ารีบมาเถอะครับอะไรอย่างงี้ อะผมก็ไม่รีรอแล้วเว้ยด้วยความเป็นห่วงเพื่อนว่าแบบเกิดอะไรขึ้นแล้วเมื่อกี้แม่งคือเราเพิ่งเห็นหน้าเพื่อนอยู่ข้างหน้าเราอะ แต่ มันเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วเว้ยเข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่า อะเราก็รีบขับรถไปที่บ้านหลังนั้นแล้วก็ เจอกับ คนมุงเต็มหน้าบ้านไปหมดเลยเว้ย เราก็ทำการโทรกลับไปที่เบอร์ของเพื่อนที่โทรเข้ามาตอนนั้นอะนะ แล้ว ปลายสายก็รับเป็นเสียงเสียงเดิมครับ ผมก็บอกว่าเฮ้ยผมมาถึงที่นี้ผมมาถึงที่บ้านหลังนี้แล้วแต่คนยืนมุงเต็มไปหมดเลยผมไม่รู้ว่าผมควรไปติดต่อใครดี เขาก็บอกว่าเออรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาออกไปรับ อะพอเขาออกมารับเสร็จปุ๊บก็ผมเห็นเป็นผู้ชายครับใส่ชุดกู้ภัยคนหนึ่ง เดินออกมาแล้วก็ พูดกับผมว่า เสียใจด้วยนะครับ เพื่อนของคุณน่ะ แขวนคอตายบนห้องนอนชั้น2ไอ้เหี้ยโมเมนต์นั้นคือแบบผมอึ้งผมพูดอะไรไม่ออกเลยเว้ย คือ เราเพิ่ง เจอกันเมื่อตอนบ่ายอะ เข้าใจฟีลไหมแล้วไอ้ภาพที่อยู่ดีๆมันมายืนตรงหน้าของผมอะ ก็ลอยเข้ามาเว้ย ผมก็แบบ คิดแล้วว่าไอ้เหี้ย หรือนั่นเป็นวิญญาณของเพื่อนวะที่มาหาเรา มันตอนนั้นมันอาจจะกำลังบอกอะไรเราสักอย่างเราก็ยืนแบบสตันอยู่พักใหญ่ๆเลยเว้ยแล้วผู้ชายกู้ภัยคนนี้ก็ถามผมว่า พอจะที่จะติดต่อครอบครัวเขาได้หรือเปล่านู่นนี่นั่น เราก็ กลับมามีสติแล้วก็เริ่มโทรไปหาครอบครัวมัน โทรไปหาแฟนมันอะไรอย่างงี้ เรื่องราวคืนนั้นก็ผ่านไปครับ ผมก็ หลังจากที่ พ่อแม่มันมาแล้วนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำจัดการเรื่องทุกอย่างเสร็จแล้วอะพอผมกลับมานอนที่ห้องเนี่ย ผมก็ฝันเว้ยคืนนั้นผมก็ฝันว่า ผมอยู่ในบ้านหลังนั้นไอ้บ้านหลังที่ผมไปเช่ามา แล้วก็หลังเดียวกับที่เพื่อนเพิ่งไปแขวนคอมาแต่ตอนที่ผมอยู่ในบ้านหลังนั้นน่ะ ผมเห็นเพื่อนผมเว้ย ยืนอยู่ห่างจากผมแบบ ระยะหนึ่งอะ ในความฝันนั้นน่ะ เพื่อนผมพูดกับผมว่า มึงรีบมาขอขมา บ้านหลังนี้ซะนะ ถ้ามึงไม่อยากเป็นเหมือนกู พอจบคำพูดนั้นนะผมก็ตื่นมา เพราะนาฬิกาปลุก ผมก็นั่งงงกับความฝันนั้นอยู่พักหนึ่งเว้ยว่าเอ้ยทำไมเราต้องไป ขอขมาบ้านหลังนี้วะ ทำไมเพื่อนถึงพูดแบบนั้นวะหรือว่าที่เพื่อนตาย เป็นเพราะวิญญาณในบ้านหลังนั้นวะ ผมก็นั่งอยู่บนเตียงอะ พักใหญ่ๆเลยเว้ยซื้อจนมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งอะก็ตอนที่โทรศัพท์เข้า โทรศัพท์เป็นเบอร์แปลกครับเป็นเบอร์ที่ผมไม่คุ้นเลย ผมก็รับโทรศัพท์นี้ แล้วก็ฮัลโหลใส่ แต่ปลายสายก็ไม่ตอบผมครับ ผมก็แบบงงๆว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแบบฮัลโหลฮัลโหลอยู่งั้นแต่ก็ไม่มีการตอบรับอะไรทั้งสิ้น ผมก็ตัดสินใจว่ามึงกวนตีนกูแล้วผมก็ กำลังจะกดวางโทรศัพท์ ไอ้จังหวะที่ผมกำลังจะกดวางโทรศัพท์เนี่ย มันมีมือใหญ่ๆขาวๆมือหนึ่งเว้ย มาจับมือผมอย่างเงี้ยปึกบังโทรศัพท์ผมไว้ ไอ้เหี้ยจังหวะนั้นผมคือแบบผงะออกแล้วรีบหันมองไอ้ต้นตอของคนที่เอามือมาปิดโทรศัพท์ มัน ข้างหน้าผมอะปรากฏเป็นชายชาวต่างชาติคนหนึ่งเว้ย ชายผิวขาวตัวใหญ่ๆ เอามือมาจับโทรศัพท์ผมแล้วก็ จ้องมาที่ผมด้วยสายตาที่แบบน่ากลัวมาก ผมก็ช็อกดิวะแบบทำเหี้ยอะไรไม่ถูกอะก็นั่งแบบอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วตัวสั่นเว้ย สักพัก เหมือนมีอะไรเข้ามาใกล้แต่ตรงเนี้ยเข้ามาใกล้ข้างๆหูอะแต่ผมอะขยับตัวไม่ได้เว้ยไม่รู้เป็นเพราะอะไร แล้วก็มีเสียงกระซิบกระซาบอยู่ข้างๆหูอะเป็นคำพูดที่ฟังจับใจความอะไรไม่ได้เลยเว้ย ผมก็แบบนั่งตรงนั้นนะนั่งสั่นขนลุกตรงนั้นไปเรื่อยๆเว้ย แล้วอยู่ดีๆผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเว้ยไอ้สิ่งที่ผมเจอเมื่อกี้ มันคือความฝัน ผมตื่นขึ้นมาในห้องที่ผมคุ้นเคยแล้วก็หันไปมองนาฬิกา ก็เป็นเวลาที่ ผมตั้งปลุกเอาไว้ คือจังหวะนั้นน่ะผม จำภาพทุกภาพในความฝันผมได้ดีมากเลยเว้ย ผมเลยตัดสินใจที่จะโทรไปลางาน แล้วก็ติดต่อเพื่อนคนที่แนะนำบ้านหลังนี้มาให้ ติดต่อเจ้าของบ้าน ติดต่อ วัด ที่เราพอจะรู้จัก ไปทำการ ขอโทษขอขมาบ้านหลังนี้ แล้วหลังจากนั้นนะ ผมก็ไม่กล้า ที่จะไปทัวร์บ้านผีสิงบ้านเฮี้ยนบ้านร้าง อีกเลย เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะถ้าใครมีอะไรอยากจะแนะนำให้ผมไปอ่านแล้วมาเล่าในสไตล์ของผมเนี่ยเชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องตงฉินพร้อมกับกดปุ่มกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ